สวัสดีค่ะ หนูชื่อนิชาค่ะ หนูชื่อนิชาชาค่ะ ชื่อนัชลิปค่ะ ใช่ไหมหนูชื่ออะไรนะ ชื่อนัชนัชนิพาเหรอลูกหนูชื่ออะไรนะ ไว้ดื่มเสือ โอ้ย ยามแมลงค่ะ พาหลานมาเดินเล่น ยายทำกับข้าว ยายทำกับข้าวก็เลยพาหลานมันเดินเล่น เดินอยู่หน้าบ้านนี่แหละ นี่ อันนี้เป็นเดินเนาะ เอิ้นเดินนะ หรือว่าลาน นี่เป็นพื้นที่ของญาติพี่น้องนี่แหละ ตรงนั้นเป็นบ้านนะคะ บ้านคำนาง เป็นบ้าน ไม่ใช่สารวัตรนะคะ บ้าน อันยองฮาเซยออย่าละบูนชิกึมเธอทำอะไรตอนเนี้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะอ่ะตูจ้าก่อน ตูจ้า เออเปื้อนมือลูกเปื้อน มือลูกกินขี้ดินเล่นนะ ไม่ใช่ของกินนะลูก ตบมือก่อน ตบมือแป๊ะแป๊ะ ตบมือแป๊ะแป๊ะปะระถุงแปะ ตบมือแป๊ะแป๊ะก่อนเร็วๆ ไปไหนล่ะ <laughs> ไปไหนนะลูกหลาของป้า ลูกหลาของป้าจะไปไหน <laughs> ลูกกลับไปไหน ลูกกลับจะไปไหน สะดวซบสะดวซบ รักกันรักกันรักกัน รักกันรักกันรักกัน อืม อืม เปื้อนลูกมือเปื้อนเช็ดก่อนปัดมือออก ปัดขี้ดินออกก่อน ปัดขี้ดินออกก่อนจุกปุกจุกปุก จุกปุก จุกปุกอ่ะ จะไปไหนเลยจึงจื้อ จ้า จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อันนี้หน้าสดนะไม่ได้แต่งหน้าค่ะทุกคน หน้ามัน หน้ามันจะจะเกิดใครได้อยู่แล้ว สวัสดีค่ะพี่ทิพย์ สวัสดีก่อนทูจ้าก่อน <laughs> หนูอายุหนึ่งขวบกับเอ่อยี่สิบเท่าไหร่วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ใกล้จะหนึ่งขวบหนึ่งเดือนแล้วค่ะนะสวัสดีสวัสดีป้าทิพย์ก่อนสวัสดีป้าทิพย์ก่อนสวัสดีป้าทิพย์ก่อนเร็วลูก โอ้ยสวัสดียังไม่เป็น สวัสดียังเมื่อคืนนี้พี่ทิพย์คำนางเปิดอ่าพี่ทิพย์อ่าไลฟ์สดบ้านทิพย์ทอยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะก็เข้าไปทักทายใช่ไหมแล้วทีนี้คำนางก็เปิดไว้ ทีนี้ก็เข้าไปอ่านอน จะไปแต่งตัดคลิป ตัดคลิปแต่ว่าไปฟังเพลงที่แฟนแฟนบอกว่าแฟนอยากฟังเพลงอยากให้ร้องเพลงนี้ฟังก็ไปฟังก่อนว่าร้องไงฟังไปฟังมาหลับ หลับตื่นอีกที ตื่นอีกที เที่ยงคืน เที่ยงคืนแล้วลืมไปว่าตัวเองเนี่ยเปิดโน้ตบุ๊กไว้ ก็ปิดไฟปิดอะไรก็เข้าไปนอนกับหลาน เช้ามาถึงรู้รู้ว่า โอ้ยเปิดพิธีพิงไว้เพิ่งปิดช่วงบ่ายนี้เอง เพราะว่าตอนเช้ามารู้รู้แล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ไปปิดอีก อ๋ออยากคุยด้วย สวัสดีค่ะ ลูกกวาง ลูกกวางมาเว้ยอ่ะทักทายพี่กวางก่อน <laughs> ทักทายพี่กวางก่อนแล้ว พี่กวางดีค่ะ พี่กวางดีค่ะ เออ พี่กวางดีค่ะ พี่กวางดีค่ะ เปิดทิ้งไว้เมื่อคืนนี้ก็ลืมปิดอะ <laughs> เมื่อคืนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ หลับแบบโอ้โหเพลียมาก ลูกค้า ลูกค้าตั้งแต่เที่ยงจนถึงห้าโมงเย็น วันนี้เงียบกริบเลยลูกค้าไม่มีเลย ไม่แบ่งมาวันนี้บ้างเลยเนาะหนูว่างานนี้เยอะมากเลยอ่ะ วันนี้ไม่มีเลยนะสักคนเลยอ่ะ ดูหลานสโลซุป อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยจะไปไหนเอาเดิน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  ตึงตึงตะตึงตึง น้องไม่ชอบคนทะเลมแต่น้องชอบคนเต้นเต้นละบัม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 ปะดาดัมบัมบัม อ๋อน้องไม่ชอบคนเต้นระบำแล้วเหรอ อ๋อให้ป้าเต้น โอ้ไม่ไม่มั้งไม่มั้ง ไม่มั้งให้ป้าเต้นเลยเหรอ คงไม่ดีมั้ง ก็ให้กับป้าเต้นก็ถูกต้องแล้วนี่นาทำไมต้องให้นิชาเต้นด้วยอ่ะ ป้าไม่อยากเต้นนะโน่ <laughs> ดูดูดู ดู นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะว้ายแปมปัดแปมปัดอึ้งตึงอึ้งตึงแปมปัด เป็นไงเป็นไงเป็นไงทักทายก่อน หนูว่าง่วงนอนอีกแล้วหมอแล้วหนูกินข้าวอยู่หรือยังคะ จูจิมิจูมิจิไปเดินเดิน เดิน ลูกเป็ดเดินตามแม่เป็ดมา ลูกเป็ดเดินตามแม่เป็ดมา เดินมา อาชิมา ฮัช น้องไม่ชอบคนทำเล่นแต่น้องชอบคนเต้นละบัมบัมบัม บัมบัมบัมปะดาดัมบัมบัมปะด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 าดัมดำดำนางน่ารักครับแม่ใช่ใช่นางน่ารักเห็นไหม นางเป็นตาสั่งแท้ นะอ่ะเดินลูก บัมบัมบัมปะดัมลูกกวางฝากจดหมายไว้ด้วยเด้อ ทิ้งจดหมายไว้ในคลิปด้วย จะได้ไปหาเนาะ อันนั้นนั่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 นน่ะ พานางเดินเล่น ระหว่างแม่ทำกับข้าว หลังจากแม่กินข้าวเสร็จ แม่ก็จะได้ take care หล่อนต่อ ส่วนคำนางก็จะได้ไปอาบน้ำแล้วก็ทำงานต่อตอบคอมเมนต์และลงคลิปอะไรมากมาย เนาะอันนี้ก็พานางมาเดิน relaxation เดินรีเรกก่อน สวัสดีค่ะพี่นนท์เมื่อคืนนี้คำนางหลับ ไม่ได้ออนไลน์ที่ไหนเลย <laughs> หลับตั้งแต่สองทุ่มทุ่มนึงนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้ออนไลน์ที่ไหนเลย หลับเมื่อคืนไม่ทำงานเลยไปลุกลุก ลุกลุก อันเดลุกไปไปชาร์จแบตเตอรี่ ปึ๊บ อันบอมตะ ตะตะเลยตาทางนี้สิตาลุงก่อน ตาลุงนนท์ก่อนตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะตาลุงนนท์ก่อนลูก ตาเอ๊ะ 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 ตาเอ๊ะอีหมูนะ อีหมูนั่งปะ เหมือนไหมมันหมูน้อยไหม <laughs> ตาก่อน บัมบัมบัม บัมบัมบัมปาราดัมบัมบัมปาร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 าดัมบัมบัม บัมบัมบัม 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 ปาราดัมบัมบัม บัมบัมบัม ปาราดัมบัมบัม บัมบัมบัมปาราดัมบัมบัมปารัมปารัมปารัม สวัสดีครับน้องนิชาชา สวัสดีค่ะลุงนนท์ขอบคุณนะคะที่มาชม ลุงนนท์ยังไม่เลิกงานเหรอ ลุงนนท์เลิกงานสามทุ่มครับ ลุงนนท์เลิกงานสามทุ่ม ว้า เหนื่อยไหมคะ นิชากินข้าวแล้วยังไม่อาบน้ำเลย หืม นิชากินข้าวแล้วยังไม่อาบน้ำเลย ป้าก็ไม่ได้ชาร์จแบต เสลอเสลอยากไลฟ์สดตอนไม่มีแบตเตอรี่นี่นะ โอ้ใจดำจริงๆเลยเจ้านี่ฮ่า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  ได้เอ๋ ได้เอ๋มีใครอยู่ไหม ได้เอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ยัง จ้าเอ๋ยังใครมาใหม่เนาะนี่ อย่าพึ่งนะ จ้าเอ๋ก่อนใครเอ่ย อ่า คลิป เมื่อวาน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่านไม่ไม่ไม่ครบ เข้าไปฝากจดหมายไม่กี่อ๋อเมื่อวานใช่ไหมได้ได้เพราะเมื่อคืนนี้ไม่ได้ทำงานเลยไม่รู้ว่าฝากไว้แล้วเนาะเดี๋ยวคืนนี้จะพยายามไล่นะคะได้ตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยวันนี้อยู่ค่ะอ๋อวันนี้หยุดพี่นนท์ไม่ไล่เหรอ พี่นนท์หยุดวันนี้ไล่ไหม มาวัดอ้าวพี่นนท์ไปวัดพี่นนท์ก็ไล่อยู่ในวัดเลย ไล่อยู่วัดแล้วก็ เอาบุญไปฝากทุกคนไง ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยไง เมนโบ ใช่ไหมนิชาบอกลุงนนท์สิ ลุงนนท์ไม่ไลฟ์สดเลย ลุงนนท์อะเมื่อไหร่ลุงนนท์จะถึงร้อยสักที ลุงนนท์อะไม่ไลฟ์ กันลานกันแบบนี้ ไลฟ์แล้วไลฟ์เมื่อไหร่เมื่อคืนนี้เหรอหลับ พี่นนท์ไลฟ์ตอนไหน น้องรับไหมเมื่อคืนนี่หลับตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มนี่แหละ ตื่นอีกทีเที่ยงคืนปะทู พึ่งลงปาดไล่พึ่งลงเดี๋ยวจะไปย้อนให้เดอสนะ น้องบ่ได้เห็นหาก็มาจับเบิ่งเนี่ย แต่บ่ได้อันไปเบิ่งอันบ่ได้เบิ่งยังเลยค่ะจับขึ้นมา เห็นบรรยากาศแบบว่ามันแบบดีน่ะบรรยากาศมันแบบเออร่มรื่นไม่ค่อยร้อนมากวันนี้ตอนเย็นก็เลยไลฟ์สดซะหน่อยมักกี้ค่ะ พี่นนท์บอกมักกี้เนี่ยอืม ขอโทษหลายๆเลยพี่พี่เราไม่มีช่องทางการติดต่อทางอื่นใช่ไหมเนี่ย เวลาแบบว่าพี่ไลฟ์จะได้แบบบอกกันได้อย่างเงี้ย เพราะบางทีอะ มาละนางฟ้ากับดวงก็บอกทักทายพี่นนท์ love love นะคะ love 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 พี่นนท์ค่ะ love love พี่นนท์ค่ะ เจเจ love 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 นะคะ นางฟ้ากินลิงกัน love love พี่เจดน้องเจดด้วยนะคะลูกเจดเนาะ ลูกกวางวันนั้นลูกกวางก็มาร้องเพลง น้องทิพย์ love love นะคะจากพี่นนท์ น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่น้องชอบคนเต้นละบัมบัมบัม บัมบัมบัม บาระดัมบัมบัม บัมบัมบัมบาระดัมบัมบัม บาดัมบาดัมบาดัมบาระดัมบัมบัม
ปะปะปะ
ปั๊ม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  ปั๊ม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  ปั๊ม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  เอาเต้นดู ตึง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 เอาไปไหนละ ไปไหนหญิง ไปไปไหนล่ะไปน่ะ ไปไหนล่ะไปน่ะสวัสดีครับแม่ทิพย์งับงับนะคะจาก นกลูกกวางนะคะ อุ้ยหน้าสดงดเมคอัพนะฮะ ดูยายกินข้าวลูก ลูกยายกินข้าวนี่ค่ะ ว้า ไปลุยข้าวกับยายเลย <laughs> ยายจะไปกินข้าวแล้วลุย ลุยลุย ลุยลุยลุย ลุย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 
ไม่ได้สนกับผู้ใดเด้อ
ลุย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  ปาดมิซ่ายายยกพระเขามาพระเขาบักง่ายหนึ่ง
ตักเอารวดแจงหรือไม่
มีถ้วยอันลาบปะตองน้อยๆหนึ่ง เพิ่นกินอิ่มไปแล้วอันแจงไว้เพิ่นก็เลยไปตักเอาโลดทุกคนมากินอันเขา อันนี้ลาบปะตองแล้วเด้อ เบิ่งปะเขา
ตักมาถึงไม่อย่าง
อีหมูน้อย เอาตัวให้หลานกินน้ำได้ไหม <laughs> โอ้โห <laughs> จะกินนี่หลี <laughs> ไม่ใช่เลยมั้งจะกินลาบปะตองนี่ <laughs> งึดไหล <laughs> พี่นนท์ขึ้นกี่นาทีเมื่อกี้นี่น่ะ เดี๋ยวเขานางจะไปเด้อ <laughs> จะไปย้อนให้บ่ได้ไป บ่ได้ไปปัจจุบันก็ไปอดีต <laughs> คำนางขึ้นแป๊บเดียวนี่แหละเดี๋ยวก็ลงแหละ แต่ว่าพอดียายกินข้าวอะไรเสร็จคำนางก็จะ ป๊าดถ้วยแม่ กองงวกงวกพี่น้องไปได้ล้างถ้วยก่อนมา เบิ่ง ชั่วโมงหนึ่ง อ๋อชั่วโมงหนึ่งเนาะได้ได้ได้เดี๋ยวคืนนี้ไปย้อนให้นะคะเดี๋ยวไปย้อนให้ ไปย้อนให้ไปย้อนให้ไปรับชมเป็นกำลังใจให้ย้อนหลัง เบิ่งแม่แม่ขอเฮ็ดอันนี้เฮียแม่วันตอมหึงหึงลาบปะตองแล้วทุกคนเคยกินไหม ลาบปะตองแล้วนะ ลาบปะตองแล้ว ยายแกให้แกงหน่อไม้เมื่อคืนเมื่อเมื่อเช้านี้ แกบอกว่าถ้าอยากกินก็ มาตักเอาเด้อสันแกงหน่อไม้ ว่าสันเด ว่าสัน เจ๊แกงหน่อไม้เล่าอ๋ออยู่พี่ จริงๆน่ะก็อิ่มไปเบื้องต้นแล้วแหละทุกคน ป๊อดแกงหน่อไม้ฝุดบอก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 พี่ไม่เคยกินตีลาบปะตองน่ะ ก็คือปลากายนั่นแหละที่ พี่นนท์ปลากาย แล้วก็เอามา ต้ม เป็นเหมือนน้ำป่นน่ะ ส่วนส่วนนั้นนะส่วนหัวกับส่วนไหน ไอ้นะมันนะแต่ว่าส่วนเนื้อมันอะเอาขูดเอาแต่เนื้อมัน ขูดแต่เอาเนื้อมันแล้วๆหั่น ขูดแต่เนื้อแล้วๆนั่นน่ะ แล้วก็เอาไปตำทำเป็นลาบ ลาบแล้วๆก็คือลาบเหมือนเหมือนจะว่ายังไงอะ มันก็เป็นข้นๆอ่ะเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าลาบแล้ว มันคือเป็นลาบดิบนะ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นอัน คนที่ชอบไม่ชอบไม่ชอบกินดิบอ่ะกินสุกก็จะไป คั่วก่อน ไปคั่วไปรวน ไปคั่วก่อนคั่วมันสุกก็จะเป็นตอน แขนอันตันรู้จักแขนอันตัน <laughs> แขนอันตันนี่คือแกงหน่อไม้อะ อีแม่อุ่นฮอนออกๆพอเห็นแจ่วอยู่กระปุกมันแต่แซ่บๆแต่แซ่บว่ะ แสดงว่าคุณยาย เทถิ่มว่าเนี่ย แก้วบักเขือเลน แซ่บแซ่บเมื่อวานนี้กินกับข้าวกับแจ่วบักเขือเลน อันบ่มีแนวกินเฮ็ดงานแล้วห้าโมงบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะบ่ได้เฮ็ดให้กินลูกชิ้นก็เบิดปกติจะมีลูกชิ้นจะย่างลูกชิ้น ชิ้นก็เบิดเหลือแจ่วแจ่วบักเขือเลน อึดกะลับ แล้วก็อัน ลาบน้อยหนึ่ง <laughs> กิน กิน
เอามา
<laughs>
เอาเจ้าเขาแล้วจอดคือเขามาเจ้า
โอ้ไปยาก
ตู้กินแล้วว่าเขานะ
กินเลยอย่างนั้นแหละกับม่วง
แซ่บปะพี่เต้สวัสดีค่ะ นี่ได้ลาบแล้วนะ เอาข้าวเหนียวฮ้อน
อ๋อโกนั่นกินไงฮะ
บักแตง
ที่มันแตก
ระวังโงยหลังนะลูกนั่งดีๆนี่ไง
มันมอโพดมันตัวมันมอโพด
ลาบแล้วค่ะลาบแล้ว
เอาออกมันของมาอีกแล้ว
นี่แกงหน่อค่ะแกงหน่อ
มันที่หูจากว่าทั้งนั้นเป็นตับ
เจ้ามายืนตันเร็ว
หัวเดี๋ยว
ไม่ยืนตันเห็นไหมยายกินแกงหน่อไหมบ่ โอ้แซ่บแซ่บยาย
โอ้แต่เจ็บกินว่าอะไรอ่ะ
ยัง
เหมือนผักกระเดาพ่อมฟ้าลาบตอก
เอากินบ่
อยากกินว่าอะไร
เป็นยัง
มันก็เด็ดละ เบิ่งแล้ว
ก็เห็นดอก
อ่ะเหอะ
ดึงขามาจากหน่อยเลยนะ
ว่าผมบอกนี่จะด้านผม
ไก่ยังว่ามั้งกลางดื่มตันมันไม่เที่ย มาดู
นี่นี่ เอามันออกมาจากหน่อยเลยนะ
มาอุ้มมันให้แล้ว
บอกแล้วอย่างมันถึงแล้ว
<laughs> พี่เอมากินข้าวแกงหน่อไม้ เขาแรก โอ้ยจะเอามา แกงหน่อไม้เห็นใช่ เข้ามาแล้ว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  ด่านสั้นใช่ไหม <laughs> กินน้ำมาแม่ หลังเอามา ได้เห็ดขม เห็ดดีสวยน้อยมาแม่ เห็นเด็กมา เลิฟตีขอบคุณค่ะ กินน้ำหนึ่งแก้วของแก้ว ก็น้ำไหลอิ่มน้ำก่อน สามแก้ว
ไม่ว่าดักต้นไปซะอีกละ
หืม
โอ้ย
ยัง
บ่เห็นรถก็ไม่บ่อยู่งั้นเนาะ
เอา มันมาเอาตอนเด้
ว่าหูจักว่ะว่ามาของ
เอา <laughs> ก็อยู่หน้าบ้านอยู่แม่ เอา พี่หลอกนั่งเอามาจอดปุ๊บโอ้เขาไปนั่งกินอยู่หลังบ้าน แล้วสิแม่นั่งตอนแรกนั่งจะอ่อม กินอ้างอยากน้ำมา แล้วมาเจอรถถีบไป มันไปรถบ่มีน้ำมันดิค่ะเมื่อนั้นเติมมาห้าสิบบาทเต็มถังเกลี้ยง ห้าห้า
มันก็ไปเติมหาเก้าบาทจะซื้อเราอีกขวดนึง
มาพี่ เก่งแล้วแม่ใส่เห็ดใส่บักอือ
เอาเบิดเลย
เนี่ยนะหน่อยเต็มมือเนี่ยอยู่ ลายแล้ว
บ่
อืมอืมแม่บึงเนี่ย อืม ก็ไม่หน่อย อืม มันก็เบื่อ มันก็ว่ามันหน่อย
ไม่หนังได้
อันยังเขาเสือลูก
อืม จักลืบได้บ่ลืบได้เลย เพราะมันถึงแม่รับประตูเพชร
แม่ก็เฮ็ดเผ็ดเนาะ
อืมมันเขาบ่เข้า เฮ็ดเข้มเขาบ่เข้า
เราสิกินหยังมาเนี่ย
ไปทุบซ้ำเลยนะ
เฮ้ยเบิดมื้อ เนี่ยกินบาดบ่เก็มเบิดมื้อ
แล้วก็
น้ำป่นได้ทิ่มแล้วว่ะ
อืมบ่สนใจเลยเนาะเฮ็ดหยังก็บ่สนใจเลย
มันหยังก็บ่เบิด
สนใจก็เบิ่งนี่แม่โอ้ยแซ่บๆนี่ให้เผ็ดเลยว่าแม่
บ่มีดอก
บ่สนใจเบิ่งอีหยังจักอย่างละ
บ่แหละ
โอ้ย
มีอันใดก็กินอันนั้น
คือสะอ่อนอีหยัง
บ่มีก็บ่กิน
เอาเนื้อให้ไว้อย่างดีบ่เห็นกิน
บ่กิน อ๋ออะ <laughs> เขาอะ
มา
เขาเนี่ยไม่ปล่อยนี่น่ะ
มา
ฮะ
มา
อืม ทาง
โอ้ย
ของเนี่ย
ทาง อืม ยายแดงเก็บหยังน้อเนาะ
มา
<laughs>
แล้ว
โอ้ย ทำไมถึงหัวปังนั่นเนาะ <laughs> ขี่รถมาไง บ่วงผู้ใดมาแต่ไสนี่ บ่วงเด็กน้อย
เรียกไปกินนะ
แกงหน่อไม้เล็ด ตอนแกงใหม่ๆน่ะเป็นตาแซ่บตาแซ่บอันนี้เราอุ่นแล้วมันเปื่อยคักโพด หือ อะบ่อึ
มาเด้อค่ะ
อิ่มแล้วก็เมียนเด้อค่ะ
เด้อค่ะ มองต่อค่ะ ลงแต่บ่มีหวานตำต่อ ยังวันต่อไปยายมาเด้อค่ะอยู่เด้อค่ะ
เอออยู่แกละหมอมาฉีดยา โอ้ เช้าละเช้าละปานนั้นละเช้า
เออบ่แหละติ
<laughs>
ขายเจ้าหน้ากันลูกถือว่าเหมือนไป
ตีปากมันนะ
เอากินมาใส่ฮะ
พ่อกระจอกออกจากมือนั่นมันก็เฮียอยู่หั่น อ๋ออย่างนั้นนะ
เจ้ากลัวเอาเจ้ากลัวไม่เอามาฮะ
บ่จะมันเอามามันถือมันถืออยู่เอาแค่เฮียอยู่
ใส่ได้เถื่อนหนาลูก
ไปแล้ว
อ่า อ้ำ
เห็นบอกว่าไม่เลย
<laughs>
ได้กินนะอีหละ หุ่น
ขอบคุณค่ะพี่เอ พี่เอฝากจดหมายไว้ไหมเนี่ยลืมไปหาเนี่ย ฝากไว้ด้วยฝากไว้ได้หลาย
อ้ามโอ้ถ้ากินข้าวหนึ่งทั้งกินข้าวต้มเนาะเอ้ยน่ะ
เดี๋ยวไปหา
กูกินจะข้ามหลงจานกันมันแซ่บบ่วะ
เอาขอเฮ็ดบ่แซ่บว่ะ
มันเผ็ดบ่
เผ็ดนี่ยังไม่ได้ใส่บักพริกเลย
อะไรใช่ล่ะ แล้วสีเขาเอามัน มันแซงหนังมันเลย
ข่อยอุตส่าห์ตักให้บักหน่อยๆนึงกินบ่บ่ซ้ำ
บ่เบิดจังก็อีเสียเกิด ชงไปไว้กินอยู่หั่นก็มันก็สิเทศกันกินน่ะ ถ้ากันกินหน่อยเลย
หลังไม่ถึงหลาย
มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บ
โอเค
มันบ่แซ่บบ่แซ่บ
เดี๋ยวส่งจดหมายได้ละ <laughs> เดี๋ยวลงละ
เอาเอา
ไลฟ์เป็นน้ำจิ้มน้ำหอมพอบ่ขาดการติดต่อเฉย ขอบคุณที่เลือกตอบคอมเมนต์นะ ใครนี่นะพี่เอขอบคุณมากค่ะ
เบิดนั่นนะเอาใส่กันนั่นน่ะ
ขอบคุณพี่เอขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่ทิพย์ขอบคุณ member ทุกคนนะคะขอบคุณขอบคุณพี่นนท์ขอบคุณลูก กวางด้วย ไปแล้วไปละ เดี๋ยวคืนนี้ ตอบคอมเมนต์
ที่กระแส
ไปหาหลังบ้านนะคะบ๊ายบายค่ะพี่
บ๊ายบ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 ายไปแล้วบายบายโด